Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่ UMGRACH มั่นใจไปเติมกันเลย
ว้าว ทุกคนดูสิ
มาแล้วนี่ skin แพนดาโกะรัก
เจ๊กเวอร์
skin Crystal Rose ไคสะนะทุกคน
<coughs>
เห็นคนเดียว
แจ้งแจ้งแบรนด์มาดิ
มาเดี๋ยวพาไปชาโคมันเอาเอ็กซอร์กับอันนี้มา
อีดอกท่าในมือคนหลังคอมเลย
ไม่มีคน อาจจะดักอยู่ในนี้
ไม่มีทางสุด มันไม่น่าฉลาดขนาดนั้น
สรุปกูโดนกล่องเฟียหินระเบิด
อุ้ย
ปั๊บล็อกมาเลยกูโกรธ
เข้าตรงผมอะตรงผม มีไหมเนี่ย มี
ในนี้ปะเนี่ย
มันไปบีดวะ
อุ้ย
ไม่เห็น นะฮะ
ที่ไหน
นี่โดนยิงมันยิงมาจากตรงเนี้ย
มีปะเนี่ย เอ้ย
เอ้า
อะไรกูไม่ได้ดู
ชาโคชาโคชาโค
อยู่ช่วยไปนะ
อีแหลกดักหน้ามัน
สวยมาก
สวย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เสียแฟดไปไม่เป็นไร แปลเวลให้ทัน ดีมาก
13 ตัว
กูแฟดไปแล้วแต่ไม่ต้องกลัว มันอัพ skill หายตัวมาไม่ต้องกลัว เคลียร์คลิป
เอาเอา
ปล่อยหนีหนีหนีกูไม่รอดหนีหนีหนี มาโดยเอ็กซอนมากูแฟดไปแล้ว แต่ชาโคไม่มีแฟดไง เอ็กเอาชาโคชาโค อย่าเลยอย่าตีสู้ ดีมาก
รอดไหมไม่รอด
เปิดยังไง
ถ้าอยู่ก็ฆ่ามัน มันไม่มีเอ็กซอร์อีกไหนมันก็ไม่มีมันใช้แกไปแล้วนี่
เพชรหาย
กูเช็คให้อ่ะ มา
รอซ้อนอยู่มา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 
มันจะตาย
เอาอันนี้ก็ได้
เอาเลย เอาเลย มันมี spell นะ อีเคทลินน่ะ
วิ่งช่วยไม่ได้
สวย
เออ นั่นแหละ
ไม่ไหวก็ถอยมาก็จุดแก
ถ้าแกจะอ้อมมา แกต้องมีงัดให้พวกฉันหน่อย
แป๊บนึงนะ ขอรีเลือดแป๊บนึง
ได้ อย่าเพิ่ง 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 อีแลก minion เยอะ รอ minion เข้ามา minion เข้ามา อ้อมมาเลย เดี๋ยว go
ไป
ล็อกโดน
สวยมาก
อีแลก อีแลกระวังโดนตี
งัด
ชาโคมีเอ็กซอร์เดี๋ยวเข้ามาจ้อหลัง
ได้เด็กหายอารมณ์มาก
จะอยู่ไหม หรือจะกลับมี barrier ไหม
มิว
โอเค เพิ่งเปิด
จากโก้มา
นี่แหละ
ล็อกโดน ตีเลยมาสมัยไปแล้วตีไปเลยมาสมัยไปแล้ว มาดูอีกไหนอยู่มาดูอีกไหนอยู่
สวยมาก เมื่อกี้กลัวมันไม่ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีแล้วยังไงก็ต้องฆ่ามันก่อน ชาโคชาโคชาโคไม่มี spell
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องเซตนะเจ๊
ไม่กลัวค่ะ ชาโคมีอีกไหนนะ ชาโคมีเอ็กซอร์ด้วย
อยู่นี่อยู่นี่
ลองเซตอันติใส่เจแล้วนะ
งัดงัดงัด
ฉันรอด ชาโคไม่มีหายตัวเพิ่งหายไป
แปด
งัด
สวย ปกติไม่ได้ดูไม่ได้อันนั้นเท่าไหร่
เรียกบอกได้นะ
เฮ้ย
ไปเลย
ตาย
แต่ว่ามันลึกมากเลย
กูตาย กูตาย for sure
โอเค ผมหมดละทัน
โอ้ยขนาดตาย
มันลึกอะมัน ทีมันอยู่กลางเลนอะแกไม่ได้ แต่ทำอะไรเสี่ยงๆ
<laughs> ระวังท่าร่อน
โอ้ my god
ชาโคอีกไนกับเอ็กซอร์
เดี๋ยวเอาบูเสร็จเราไปล่างนะ
อุ้ยอีแหลกมันมั่นเหมือนกันนะเนี่ย
แต่โค้ชอยู่นี่นะ
มีป่าไหมน่าระวังนะ นิดเดียวนิดเดียว
สวย
เออ อุ้ยมีประโยชน์แล้วว่า
แต่โคบน
นึงนะใหญ่อะไรแหละไม่ใช่อะไรแหละใครเนี่ยสกาเลตไม่ใช่สกาเลตใครเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เออตอนหน้า
ช่วย ช่วยเล่นอื่นเลยนะไม่ต้องวน
ชาโคจะเข้ามาเอ็กซอร์แล้วก็จอนะ แหลก
นี่นี่ป่าอยู่นี่
อืม
เอาเด็กกูมีของอ่ะ โอ้โอ้แต่ว่ากู
อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะเลือดโลเลือดโล
รอดไหม
โดนมาสิ เฮ้ยแฟด
ไม่ดูทอง
แก้วเลยแก้วเลย
ได้ละ
สวยมาก
ว้าวสเต็ปเพิร์นมันได้ว่ะ
แหลกมันอยู่นี่
สติเพลินวัดจัน
สเต็ปเพิร์นน่ะ
ตัวจริงคือตัวนี้ตัวนี้
นี่
วิ่ง
แรงชีพหาย
มันรุนขึ้นอ่ะดู
มันเฮลออเบดได้ไง ปลอมตัวปลอมไม่มีเฮลออเบด เสียป้อมได้
จีมาด้วย
แต่ป้อมถ้ากลับแบบนี้ป้อมน่าจะแตกนะ
ไหมเนี่ย อ่ะกูจะอยู่เหรออ่ะอยู่กูก็อยู่ ข้างล่างไม่มีสเปลเคสลิน
มีอัน
มีอันติเหรอแป๊บนึง กูล็อกได้ก็จริงแต่กูไม่มีอันติช่วย
เดี๋ยวลงไป
อ้อ แพทอีกในอันติ
อ่ะเดี๋ยวกูล่อมันก็เคลียร์คลิปไปเคลียร์คลิปไปกูล่อให้มันกลัวเฉยๆ
ไม่ของเลยยังเนี่ยได้ละ
อ้าว
ปะ มีหลอดเลยเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
คิริไม่มีสเปลวิ่งอ้อมมาเลยเร็วๆก่อนชาโคจะมาถึง อีเลแลกพุ่งเข้าไปเลย
เข้าไปนะ
ไหว
อีชาโควิ่งมามึงวิ่งเข้าบ้านมึงอย่าเพิ่งเคลียร์คลิปอี
กูนะ
นั่นไงกูว่าแล้วมัวแต่เคลียร์
มาแล้วมาไง
creep ตอนแรกไม่วิ่งพยายามวิ่ง
เอาอันนี้อยู่
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เอาตัวนั้นตัวจริงเหรอ
ตลอนอยู่ข้างบน
กูก็คิดว่าตัวที่มัน
อีละ
ให้หมดอ่ะก็เมื่อกี้ก็ฆ่าไม่ให้หมดอ่ะ
เดินไปตัวจริงเหมือนกัน
จะตัวสองตัวหรือจะตัวเดียวก็เอาให้หมดอ่ะ
เคลินกลางเคลินกลางเคลินกลางฉันอยู่ฉันอยู่
เคลินมา ระวังนะ
อืม
สวย
มันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาชนะไปเลย
มั่นนะอันเนี้ย เขาดูมั่นนะอันเนี้ย
เนาะ แต่เอ้ย
ข้างบนจะตายแล้ว
น้ำเล่นแรงดันต่อเลยนะ
วิ่งทันเด็ก อุ้ยสวยว่ะ
อย่าทำเป็นเล่นกับกูลูกอีสัตว์นรกเจอกันมังกรตุ๊ดวิ่งไปเร็วอ้วน
โคนี่โคนี่โคนี่
ไปเด้อ
ตก
อะไรเนาะ
มันมีอะไร
ลูกอีควาย เคทลินฉันมีอันตี3 วิ
ไม่ทราบว่าตรงนี้มีวอร์ดไหมไม่แน่ใจ
พี่ยังไม่ได้เช็คเลย
ไม่น่ามีนะเพราะว่านี่สแกนแล้ว
ลองดูไปก่อน
เดี๋ยวดูปกติ อุ้ยอุ้ย
ทารอน ไม่ต้องกลัว
โอเค
ตัวปลอมตัวจริงกูยิงหมด
ว้ายเกือบกูอีเหี้ย
นี่ไง
การเลยนี้ได้อยู่
แปด
อุ้ยอะไรอ่ะ มันทำอะไรของมันอ่ะ มันทำอะไรของมันอ่ะ
อ้า
อย่ามันลึกแล้วกลับไปได้แล้ว
Hey bitch
4 คน
fuck you
มันทำอะไรของมัน ในอีเดเฮ้ยเฮ้ยบาลอนมันอยู่บาลอนเฮ้ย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 
เกิดอะไรขึ้น
ไปเร็ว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 
ซาร่ารีบกลับบ้านเดี๋ยวพี่จะปักหวัดในหลุมให้ นั่นไง
มาเอาอยู่
เลือดไม่เยอะนะทารอน
เข้าไปนิดนึงได้ไหมอยากรู้ว่าเรือเท่าไหร่
วิ่งอยู่
โอเคมันหยุดแล้วมันหยุดละมันหยุดละมันหยุดละ มันไม่หยุด
อุ้ย คือเมื่อกี้โดนเฟียอีสัตว์
เอาคนก็ได้
มีใครซีซีได้ไหม
อ๋อไม่ตายนิดเดียว
ไม่มีฉันใช้ไปหมดแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
ได้มา2
อัตราคารนะ
ไปดิไปดิไปดิตุด เฮ้ยเฮ้ยอีแหลกกูอยู่ อีแหลกอีแหลก มันก็มีอันตีมึงไม่ทำอ่ะ
แต่ลงมา
อีเวน
เป็นทันทีทันที
แต่ไม่ต้อง
ตีอัตราคารไปอยู่จ้ะ
ไม่มีไม่มีกูสแกนอยู่
กูว่าก็ปล่อยก่อนดีกว่า
เออตีไปเถอะกูอยู่มันใกล้ตายแล้วน่ะ แต่มันรู้นะเนี่ย ไม่ใช่อิเล็กเนเนี่ย
อืมมันรู้
เดี๋ยวโดนชาโคออกมาอีตุ๊ดเอาไหมเอาไหม
ปล่อยกันปล่อยกันเลยนะ
ได้มีอันตีนะ
ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคปล่อยมันปล่อยมันชาโค
ฮะ
แรงระเบิด
เสียมันน่าจะเสียละไม่เป็นไร
ปล่อยไปปล่อยไป
เสียแล้วแหละ
มุมเดิมปะ อาจจะไม่
ไม่รู้ มันตีอยู่อะไรมันคงอาจจะให้ป่าเดินมาฟาร์มตรงนี้ต่อ
เนี่ย เข้ามา
กูมีแฟดเกิดอะไรขึ้นกูไปละ
เฮ้ย <laughs>
มุมดีมุมเดิมเลยอีดอกก็ยังไม่เข็ด
ไม่มีสแกนวะ
กูเนี่ยมี
ไป อ้าวไอ้ไม่ทีมไอ้สัตว์
เอาดิ
สวยข้างหลังเป็นชาโคอย่าเดินกลับหลังอย่าเดินกลับหลัง
งั้นมาเล่นแหลกกันต่อนะ
ไปก่อนนะ ผมไม่ทันได้ไปไหนเลย อุ้ยแรงว่ะ
โอเคงั้นดันต่อ
จบ
เป็นไงบ้างอีแลกมึงยิงมันสิ
ต้อง
ก่อน
แต่ดันก่อนแล้วกันนะเพราะนี่แหละ
<laughs> ตัน
โอ้โห
โดนตัน
ดันมาเลยน้องซานาจีพี่รอดูอีเคสลินให้อยู่
ระวังนะตั้งสถานะไหม อุ้ยมาแล้ว
โอ๊ย อุ๊ยเจ็บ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 ต้องออกแบน
ตาย
เดี๋ยวไปกันบนให้
มันไม่มีแฟลชแล้วนะ โอเค
หนีผักมาโดนอันเจียโอเค
เร ตันไปกลางเรตันไปกลาง
เอาแค่ป้อมแล้วก็วิ่งมาหาพี่
อ่าฮะ
บาเรียแฟตอีเคสลินกด spell หมดแล้ว เละวิ่งมาเดี๋ยวมันเกิดกันหมดแล้วอย่ามาทางนู้นสิ
ชิบหายละ
มาสิมึงมาสิ
รอดไหม
กำลังไปถ้าเกิดเอ้าไม่ต้องมาแล้ว
แรงมากทารอนทารอนทารอน
คือใจเย็นๆนะ
ปลดโล่แล้วอ้
งั้นกูเหรอ
าวแล้วกูตายอีเวน
เอ๊ะ
<laughs>
เอาเดี๋ยวดันก่อนดีกว่าเผื่อ
มันจะมีคนไหม
เคสลินไม่
ไปรอบาลอนก็ได้ไปรอบาลอน
มีแฟดเคสลินไม่มีแฟด
แป๊บนึง
อีเลเล็กตันมาแถวนี้ปะเนี่ยอีเลเล็กตันมันจะเดินมาแถวนี้ปะเนี่ยมาเร็วมาฆ่ามันกัน
ขอได้นี่ก่อนได้แล้ว มาแน่
รอมันเดินมารอมันเดินมา
ได้แล้ว
รอมันเดินมา
กำลังไปจ้ะ
สวัสดีอีกะหรี่ อะไรอะหิวอะไรกูมากไหมเนี่ยแต่ละคน
สวยมาก เซตอยู่ล่าง
บาลอนได้นะ
เอาบาลอนเลย
ป่ะ
ไปเปิดเลยในแหลกไม่ใช่เขา
ผมไม่มีเลือดอะกูรอ skill ช่วยข้างล่างแล้วกัน
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลย
ไม่พี่จะขออยู่ พี่จะขออยู่
สแตนบายเว้ย
กูไปแล้ว เคลิน ไม่มีแฟดแต่มี barrier ข้างหลังไม่มี
เฮ้ยอะไร
ตัวจริงคือตัวที่มี stack คือตัวนี้ นี่
เปิดมา มาล้างต่อละ
กลับมานะ
เป็น
อย่าเพิ่งมา
ขนุนเดี๋ยวของได้ของ
มีอันตีอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป ว้า
เฮ้ยกลางดันไปเลยดันไปเลยมันเราไม่ทันแล้ว
ได้ไปเลยเจ๊แหละไปเข้าเดี๋ยวฉันกันเนตันให้ ฉันกันเนตันให้ไปเลย
อืม
อ๋อเอ็กซอร์อีกไง
โอ้ยเซ็ต
อุ้ยแจ๊ค
อุ้ยเหี้ยอะไรล่ะมึงควรจะเห็นกูตั้งนานแล้วมึงก็ไม่ดูแมปเหมือนอีนางนี่เลย
แรง
จะบ้า
กูโดนจนกูจะตายแล้วเพิ่งมาอุ๊ย
เออ
เนตันกลับเลยเนตันกลับเลยเนตันกลับ
ขนาดแจ็คบอกว่าอุ๊ยเซ็ต
วิอีแหลก skill 2 แล้วจีบพุ่งใส่มัน
อุ๊ยเซ็ตไปนานแล้วนะ
ไม่มี
เอาคุณก่อนไหม
เออเดี๋ยวดักก็ดักดักดัก
เฮ้ยนี่ไงมาเสิร์ฟแล้วนะ
มา
soft serve ไอติม soft serve
ตีเลยตีเลยเร็ว
มังกรมาแล้วนะ
<chuckles> เสนอหน้าเข้ามาในพุ่มทำไมคะจ๊ะเอ๋ <chuckles>
ๆก็อยู่ตรงสแกนด้วยแล้วแบบกำลังสแกนพอดี
เปิดมาอีกแล้ว
ตาย แรงกูแรงนะคะ ไม่เล่นนะคะ
จะอยู่ข้างล่างระวังนะอีดอกทารอนอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
ลงล่าง
กระตุกกันแล้วนะกระตุกมาตลอด
ไปเดินลงมาล่างละ
ไป
ไม่มีคนมาว่ะ
นี่แน่
อุ้ย
ไปกำลังไปกลาง
อยู่นี่แหละอีก
อยู่ตรงหลุมไก่
ไปเชลลี่ก็ได้ เชลลี่แฟด เชลลี่แฟดแล้วเชลลี่แฟดแล้ว
เออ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 
เออยังอยู่
มึงโดนแท็บใช่ไหมอ่ะ
ไม่ อ๋อ
เอเบซ่าไอติม soft serve อ๋อโดนแท็บ
เมื่อกี้เก็บแถบอะอุบาทมึง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะ เรารอซินด้ามาก่อนดีกว่า
มาละมาละมาละ I'm coming
อุ้ยกูตกใจไอติม soft serve เอาอีนี่มันทำอะไร
ไปแล้วไปแล้ว
เข้าไปเดี๋ยวอะไรแหละ
ตัวเล็กตัวเล็ก
เดี๋ยวมันมาตีเข้าไป
พูดมันไปจริงอะ
เจอบอลลอนไหมทุกคน
แป๊บหนึ่ง40 วิ ออกมาเร็ว พอกลับบ้านไปรีวอร์ดกันเดี๋ยวกูเดินเหยียบ
ไปโซนเดี๋ยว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 กลับสักไอโซน
กำลังไปจ้าสุด
สกิดไปละ เฮ้ยชาโคฆ่ามันสิฆ่ามันสิไอติม
อุ้ย
soft serve
โอ้มองไม่เห็น
ทารอนทารอนทารอน ulti เปิดก็ได้นะ ulti เปิดไม่ใช่เออนั่นแหละเอาไม่ถึงโอเคโอเคมัน
ดูข้างให้ดูข้างให้
โอเคโอเคเปิดได้ไหมลองอยากเปิดได้ไหมแกลองไปเปิดตีโอ๊ย
อ่ะได้ได้เอ้ย
คนเดียว
กลัวผีเหรอ
สู้เลยไอติม soft serve
นี่แหละยิงยิง
สู้ได้อยู่แล้วแหละเห็นไหม
ยิง
กาก
สู้ได้ถ้าจะยิงจริงอ่ะเห็นไหมแกรอดด้วย
ตอนเราเลยจบเลย คือ
ไอติม soft serve
ไม่ ด้วยมันจะตายว่ะ
ยก ยก ตัวไหนตัวจริงวะเนี่ย
นู่น
มึงจะตายไหมลูกกะลี
ที่สองคนได้ไหมนะบอลลอนอ่ะตีได้นะ
ไม่ตีกูจะจบแล้วกูไปแล้ว
โอเคจบเลยค่ะ
ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่
<laughs>
วายุภักษ์มนตรา
บอกแล้วแหละแกสู้ได้ถ้าแกจะตีอ่ะ
มนตรี
<chuckles> เข้าหนูพี่แจ็คดีเลย7 นาทีเลยอะจากไลฟ์ยูทูบ
ดูดิสคอร์ดเถอะ
เอาเตรียมมาเลยเดี๋ยวกูดักอินนรกนี่ให้ เอา
เลิศ
ก็รอ
มาก
<laughs>
กูก็รอไปเถอะ
ตอนนี้คือแบบ